จำเรียงเสียงกำนันเจยแก้ว ดนตรีแววเสียงแคนมาแทนสร้างเป็นบทเพลงพ่วงท่ากันน่าฟัง คนเริ่มหลั่งไหลล้นจนแน่นนอง น้ำล้นหนองของครูก็รู้ละอัง น้ำล้นฝั่งเมื่อยามเดือน12รักล้นขีดสุขสมอารมณ์ปองเมื่อรักลองเกลิมชักน้ำตารินจิตนาโอตนาโอโอละนอฮักว่าแน่แผ่หัวใจจึงราวแน่นอนในใส่หมอ ถ้าได้ซ่อนเชียงคู่เชียงกันความสัมพันธ์ยังหักต่อกันบ่ไม้มา เผยสำเนียงเป็นเสียงอ่อน กราบขมาวิ่งบอนเสภาตอนพร เสีย ก้มกาฟานชุลีคุณความดีมีสัวกวางบ่ล้นล่วงเป็นห่วงแฟน ฉันเคยเที่ยวไปทั่วแฟนเคยเรื่องแจนเน้นเสน่ห์ เคยเสวนาน้ำละบางลำอยู่ถึงหาน พวกลูกฉันประมันช่วงเต็มในสวงบ่ล่วงลน ด้วยคุณค่าขมาชน เคยวางผลบ่บนเอาจังแนมเข้าแต่เก่ามา จำไว้เถอะพวกแม่ป่าสุมบ้านป่าคณะลาง ควรรู้จักเป็นคำไหน ก่อนสิไปหาจาง เมืองขอกอบ่เคยแรง เรื่องเขาป่าราคาแพง บ่เคยแรงมานอ อุ่น แรงเชียร์ทานสนับสนุนยังการคณะวาย สาธาไทย เจือบ่ลืม แฟนแฟน น้อง ลูกหลา
จ้าแม่
เดี๋ยวนี้น่ะนะแม่ได้รับคนการคนงานมาเลยเด้ลูกหลาเดี๋ยวนี้แม่คนการคนงานไปไว้ทงให้ทงหน้าคุณน่ะมื้อนี้พากันไปส่งเขาส่งน้ำเขาเด้อลูกหลาเด้อ
จ้าแม่
ได้มาจากคนละแม่
อุ้ยได้มาหลายคนอยู่ลูกหลาแม่ไปถามนี่ก็บ่ได้ก็เลยได้คนการคนงานมาเสด็จเดี๋ยวนี้มาเหตุการณ์เหตุงาน
แม่เว้าอยู่นี่แม่ไปถามนี่ถามสินนี่บ่ได้ เงินบ่ได้ทองมาเลยบ่แม่
โอ้ ยพ่อใหญ่โสตาโปบ่มีเงินให้แม่จักเทียเด้ลูกหลาเดี๋ยวนี้
ก็เลยเอาคนการคนงานหรือว่าเอาลูกชายเพิ่นมาล่ะแม่
โอ้ยเอาลูกไส้เพิ่นมาตัวคันบ่เฮ็ดจังซี่ก็บ่ได้หยังจักเทีย
แม่นความแม่นั่นล่ะแม่
ไปยามใดก็บ่ได้จักเทียตัวลูกหลามันต้องหัวแม่นี่มันบ่ลูกหลา
จ้า
แม่แม่
แม่จ้าแม่
จ้ากับหัว
ไปส่งเขามีอย่างแนวกินให้ไปให้เขาล่ะแม่
อ้าวหมูโตมีหยังก็เอาไปตัวลูกหลา
ไปส่งผู้บ่าวก็สิเอาแนวกินแซ่บๆพู้นแล้วก๋วยเตี๋ยวบ่แม่
อย่าไปว่า ไว้
ไอ้
ก๋วยเตี๋ยวไปหัวมันหยัง
อย่าไปหาเฮ็ดถอกก๋วยเตี๋ยวมันเฮ็ดยากเฮ็ดซุปน่ะนะ
ซุปหยังล่ะ
ตองอูสิเฮ็ดอีหยังล่ะตองอู
ซุปหอมปี
โอ้ยซุปหน่อไม้ก็ได้ดอก
โอ้ยหอมปี
เออ
ให้กูแปรกลับบ่
จะแปลกลับ
ต้มไก่ก็ได้
ตองอู
อะไรแม
ตำบักหุ่งก็ดีตัวล่ะ
่
คันจังสันไปคุ้มน้องคุ้มนุงเด้อ
ว่าต้องห่วงดอกแม่จ๋าตองอูเฮ็ดเรียบร้อยเบิดซุปอันนั้นยางชุแนวสิเป็นไห้เป็นหน้าตองอูกระเบื้องยางดี
เลขาส่วนตัว
คันจังสันมอบให้ตองอูเด้อลูกหลาเด้อ
เก่งนะใหญ่เนาะ
แม่จ๋าเขาน้ำซ้ำป่าปีนี้งามงามเพราะว่ามีของดีซะได้แม่
มันอีหยังของดี
ไปเอาหยังไปร้อยใส่ตองอู
นี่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  <laughs> สีเว้าสู่ฟัง
ไม่
เอามัน
นี่
หยังล่ะ
เป็นจังไดเลยเอ้ยเว้าสู่ฟังมึงกันน่ะ
มีไรเทพตัวนี้
เป็นอาหารเสริมวิตามินของพืช
ให้เจ้ากินบ่
บอแมนของพืชกูกินกะอ้วนกับพี่สะแล้วว่าตายได้ล่ะแต่อ้วนแต่พี่
เออ
เป็นของไล่เทพอาหารเสริมของพืชพืชเป็นจุดเป็นด่างใบกูดใบด่างสิเป็นเพี้ยเพี้ยไฟเพี้ยกระโดดนอนกอนอนม้วนใบเศร้ามีดอิมซิมเข่า
อ๋อ
แตกห่วงแตกก่อดีดีไล่เทพ
ว่าดีให้แท้
ปาด
พี่ตองอู
จ้า
ข่อยบ้านนอนเห็นเจ้าเขาบ้านนอนน่ะสิหนีก่อนได้ข่อยบ้านน่ะนะ
เห็นปากมันก็ยานเนาะใหญ่
บ่ว่าแต่หนีอย่างเดียวเพียไฟเพียกระโดดโดดดงเดงดงเดงดงเดงหนีหน่าใหญ่กันยังว่า
อ๋อใส่ปุ๋ยสูตรนี่น่ะดีวะทอ
นี่ละดีดีใส่อ้อยกระบะไก่พันใส่มันกะโล่งหัว
เออ
หัวอย่าง
ใส่ผักอีหยังกะงามงาม
สิเป็นแต่งามคักแต่
งาผลงาโพ
ใหญ่
แม่
แท้
สี่สุมืออาทิตย์หนึ่งสี่ข้างหนึ่ง
โอ้
รับประกันคุณภาพเลยว่า
โอ้
ไล่เทพจริงๆใหญ่ดี
ดี เป็นหยัง
เกษตรกรตัวจริงใส่ตลอด
เขาว่าเจ้างามก็โมเลยแม่
เอาไปให้คนงานใส่บ่เอาไปให้คนงานใส่เป็นบ่
ต้องเอาไปคนงานใส่นี่แม่โทรไปเลยติดต่อไปเลย 089 931 9000 โทรไปหาเพิ่นเลย
โอ้
ซื้อไปให้
ย
คนงานสีดเด้อแม่เด้อ
เอ้ ยตองอู คันจังสันแม่สิสั่งซื้อมือนี่
จ้า
ต้องไปให้คนการคนงานใส่ปุ๋ยเด้อลูกหลาเด้อมันจัง
มันก็จะได้เข้า
จ้าแม่
สิงามไว้ตัว
หลายแถปีนี้แม่
เอาจัก10 กระสอบเด้อแม่เด้อ
ว้ายเอาจัก10 สอบพุ่นน่ะ
เขาก็สิงามคักแท้แม่ปีนี้
คนงานก็หลายคน
จ้
และ
แม่
า
ป้าด
ซื้อไปก็อย่าใส่หลายเดี๋ยวมันสิตายดับนอดับแนว
นี่
ใส่น้อยเดียวก็งาม
ใส่แบบใด
โอ้ใส่น้อยเดียวก็งาม
พี่
จ้ามันเป็นหัวอาหารเสริมเนี่ยเป็นอาหารของพืชใส่แค่นิดเดียวนิดเดียว
โอ้ยกะบานี่
เฮาบานใส่หรือว่าเฮาสีดเอา
เรื่องดอกแม่สนะ
จ้าจะมีชนิดเม็ดจะมีชนิดน้ำมีเบิดคือคนนี่ล่ะ
คะ ตีล่ะ
ไว้พืชมันก็กินคือคน
ว้ายสะพ่อเยตองอูละสวยละเนาะ
ว่าเหลียว
สวยบ่เบิ่งบ้านบ่เบิ่งเมียง
ร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้ว
พูดนะ
อาจังสั้นเด้อลูกหลาเด้อพากันไปเด้อแม่ขาดขาแม่ที่ฟ้าน้ำหมู
จ้าแม่
อุ้ย
แม่ก็ได้เนาะอยากตะขา
แม่ข่อยก็ได้เนาะ
จะมันเปล่าเนาะ
ขันว่า
ตาม
จะเป็นโพดให้แม่ก็ได้
ขาดขาขาขาดแล้วเฝ้าให้เฝ้าเงิน
เออ
ลา
จ้า
จ้า
แยกขาขาด
อ้าวโอ้ยจะมาขาขาด
เอา
ขาเป๋ตัวน่ะนะ
ตี
จะสร้างน้อยตองก็ได้เนาะไอ้ตองไอ้ลา
ย่านแต่แม่ได้ลื่นเนาะเจ้า
จ้า
มาเห็ดกับเขากับน้ำหาน้ำหาทาไปให้หมู่ผู้บ่าวเขาเจ้ามาขีดถกปลาคนกันคนงานอยู่ทงไห้ทงหน้าพุ่นน่ะ
เม่นแล้วล่ะคนกัดคนงานเพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเพิ่นกะสิเมื่อยสิลามื้อนี้ เฮาสิเฮ็ดอีหยังสู่เพิ่นกินดีฮึ
เอ้ามันก็สิมีหมกปลา
สิยากเนาะ
เออ
เอาปลาง่ายที่สุดนะเอ้ยเนาะ
แม่นกินปลาจะได้มีสมอง
แม่บอกเอ้ย
ตำบักหุ่งนั่นเด
เอาปลาต้มปลาต้มปลาคอ
้
ต้มไก่พร้อมแล้วน้องละ
ต้มปลา ต้มไก่ก็ได้เนาะ
ต้มไก่บ่ต้องลวกขนเด้อล่ะเด้อ
เอาคือว่าจังซั่น
ยายขี้ข้านต้มน้ำฮ้อน
โอ้ยนักสิล่ะเนาะสะพ่อเจ้าเกิดมาเป็นแบบนี้แหละกินไก่ว่าโหลขน ปลาปลามันจะมาเบาโดนคันแดดฮ้อนมาแล้วมันไปยากเด้อเอ้ย
ไปเร็วๆเดี๋ยวหนาจะเข้าฟ้า
ปัญหาฝนตกฟ้าห้องเมื่อนั้นละเอ้ยปะ
ไปน้องลาไป ขอขอบคุณผู้หนุนอ่อน อ่อนซ้อนบันเทิงศิลป์ขมาวอนความจัดจรละครใส ให้ท่านใจพวกพี่น้องที่มา จองทัศนา พระคุณเหนืออันเป็นฟ้าขอกราบฟ้า ขะมาเสียน ถือความเพียรมาเวียนถามเป็นเรื่องงามอยากถามครัว ปรากฏตัวในคืนนี้ทั้งสาวหนุ่มซุ้มสตรีในคืนนี้เป็นสีเสือน ทั้งบ้านนี้บ้านอื่นมาคอยยืนนั่งล้อมถ้าซ้อมเบื้องเรื่องนิทาน อ่อนซ้อนขอเปิดมานขอฝากพานประทานโบ ตั้งให้เป็นชูรสเติมเติมเป็นเทอมลอย ถ้ารอคอยสดับเรื่องบทมายา ลำเอียงสาวให้เกียงอย่าเถียงนาง เอาให้สมคุณค่าแฟนเชียร์มาตั้งแต่ครั้งคะแนนยังให้ลังโฮม อ่อนซ้อนบันเทิงศิลป์บ่เลิกลมยังว่าวจมขะลมหวาน ยังประสานคอยแฟนอยู่ต่างแดนสยามฟ้า หวนกลับมาขอดังกองเป็นจังหวะทำนองช่วยกองดังสนั่น แฟนเคยฟังอย่าได้วันใส่สัมพันธ์แต่ก่อนข้าง คะแนนยัง ให้ลางหอม ในคืน นี้ เมืองถิ่งประชาทั่วราชประสบนิกรชาวไทยน้อมสดุดี ชาวประชาได้เป็นเกียรติศักดิ์ศรีอยู่ใต้ร่มบารมีพระสถิราชกษัตรา เธอทูลพระองค์ไว้เหนือกล่าวทรงเป็นร่มเงาให้ชาวประชา ได้อยู่ดีมีความสุขนักหนาด้วยพระปรีชาราชาของไทย ดังไปทั่วแคว้นทั่วถิ่นมีชื่อเสียงเรื่องลือนี่แหละคือพระราชา ทำทรงงานด้านจิตอาสาให้ชาวประชาทำดีด้วยหัวใจ แดนเหนือใต้ เหนือใต้อีสานไทยทั่วทินเบียละมีใหญ่กว้างมหาล้นกว่านาทีถิ่นไทยนี้ ไทยนี้นับว่าบุญหลายได้อาศัยเพิ่งบุญห่มโพน้ำเจ้า สุขบ่มีเศร้า บ่มีเศร้าประชาชนได้กินอิ่มบิดาไทยทั่วฟ้าเทราชอยู่เย็น ทุกยากคอน ยากหอนพระองค์ห่วงปวงไทยประทับเหนือดวงใจเป็นห่มใสห่มชาติแก้ว พระมิ่งเมืองแห่งประชาทวยราช พระมิ่งเมืองแห่งประชาทวยราชพระสบนิกรชาวไทยน้อมสดุดี ชาวประชาได้มีเกียรติศักดิ์ศรีอยู่ใต้ร่มบารมีพระสถิตราชกษัตรา เธอทูลพระองค์ไว้เหนือกล้าวทรงเป็นร่มเงาให้ชาวประชา ได้อยู่ดีมีความสุขนักหนาด้วยพระปรีชาราชาของไทย ดังไปทั่วแคว้นทั่วถิ่น เรื่องลือนี้แหละคือพระราชา ทำทรงงานด้านจิตอาสาให้ชาวประชาทำดีด้วยหัวใจ แดนเหนือใต้ เหนือใต้อีสานไทยทั่วทินบารมีใหญ่กว้างมหาล้นกว่านาทีถิ่นไทยนี้ ไทยนี้นับว่าบุญหลายได้อาศัยเพิ่งบุญห่มโพน้ำเจ้า สุขบ่มีเศร้า บ่มีเศร้าประชาชนได้กินอิ่มบิดาไทยทั่วฟ้าเพื่อราชอยู่เย็น ทุกยากหอน ยากหอนพระองค์ห่วงปวงไทยประทับเหนือดวงใจเป็นห่มใสห่มชาติแก้ว เชิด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 
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
มองมือนักเคลอเต่า เมฆงูนดอกเงงู เฮมันกายฤดูกาลผ่านมานานแล้ว เฮมันตาฤดูตั้งสังขารหอดปีมาอาย ผู้ฟังเอ้ยนาคมันไขดอกปองทาง นาคมันไขดอกปองทางตีตองปองสุเมน ปีใดนาคเล่นน้ำบ่มีครูนอพ่อสองไผผู้มีนาคืนกะยอมไข่ปีนั้น เห็นแต่ว่าโยตอองสุเมนฟองเฟืองแจม เมฆขลาทรงนาวหน่วยแก้วแจมสมี จังว่าแสงหุงเท่า เท่าไปทั่ว จักรวาล อีสุนถวยธนูธง โกงยิงยังแก้ว ตกเมืองคนแล้วสิเพพัง ขั้นห่าง มุน ผู้ฟังเอ้ย ถูกอันไหนก็หักศูนย์เอินว่าฟ้าขั้นพาใหม่ โบราณเขา เพิ่นเล่ามา นี่นอ อาดละ
ยังอ้าย
ปีนี้ตัวว่าฝนตกดีบ่
บ่ปานใด
บ่ปานใดติ
แม่น
เอ้า ไอ้คือว่ามันดีกว่าปีกายนี่อยู่เด้
เอาคันเว้าเลี้ยง ไข่กอมันกับไข่กออยู่
เอา ไปจังใดเดี๋ยวนี้
โอ้ยแน่นท้อง
พ่ออยู่บ่แน่นหยังไปกินหยังมา
พ่ออยู่โอ้ย กินบักม่วงอยู่หัวหน้า
เฮ้ย
เห็นแก่ตัว
เวียกกับว่าเหตุไปหาลักกินนั่นกินนี่เจ็บท้องตายนะแม่เนาะ
เนี่ยนังสันแล้ว
เอามันหอดย่ำ มันหอดย่ำกินเขาเลยดิ
หอนย้ำกินข้าว
เมียน
อีหลีติอ้าย
นี่ดีนั่นแหละว่าเดี๋ยว
ป้าดสัมพ่อผมเป็นหิวหิวอีหยัง
ถามด้วย ละโลกาได้ไรไปไหน 800
โมเมนต์800
8หยัง
8มัด มันหยังอีก
800
800
แสดงว่ากาเฮานี่ลกง่ายเด้นี่เนาะ บ่รู้คือกัน
เป็นหยัง
บาง เห็นเพิ่นเอาหยังมาให้อ้ายฉีดก็บ่รู้ บ่รู้จักไปฉีดเบิ่งกล้างามทีลาลกง่าย โอ้แสดงว่าปุ๋ยเพิ่นดีอีหลี
อ้าย
ครับ
อยู่น้ำกันมาผมว่าคืนอีหยังหลายเด้
เกิดหยัง
ผมก็เห็นน้องมูนี่ล่ะ
เห็นมันจังได
อ้ายถามอีหยังมันไก่สิเนาะ
มันเมื่อยมันหิวข้าว
เฮ้ย
ไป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 อย่ามาโศกันอยู่นี่
จะเบิ่งแต่เว้นดูพุ่น
เออนั่นล่ะมันหิวข้าวพากันไปหาน้ำยาน้ำกินกินแล้วได้ลงไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน่ะตัว
สิไปหาหยัง
เอากะหาน้ำกินไหมล่ะ
สิกินอีหยังล่ะบัดนี้
เอา อันเมื่อวานนี่เด้
เฮ้ย
ซุปน้ำไม่สมเมื่อวานนี่เน้นเบิดแล้วบ่
เบิ่งไปเบิ่งมาคือฉี่เจ็บท้องไว้สิไปกินเนาะ
ก็ย้อนว่าซุปน้ำไม่สมล่ะเขาได้เลี้ยนเขาพ้นหัวหน้าอยู่ก็ได้เป็นนั่นตัวนี้ล่ะว่าเป็นน้ำมันม่วงดอก
เอาแล้วยาน้ำกินกับเบิด
เบิด
เบิดแล้วสิได้กินใส่บัดนี้
นั่นแล้วตั้งแต่อายก็ยังคิดว่าสิได้กินใสผมสิบ่คิดติแต่ว่าตะเว้นสวยป่านนี้แล้วซุมือสุเว้นมีผู้มาส่งข้าวส่งน้ำเฮาได้อาย
คุณนายนี่เนาะ ใจดำให้ เอาบ่มาส่งเขาเฮาก็บ่เฮ็ดเวียกคือกันตัว
อาย
อู้ตัวเฮาแหม่
เอาจังซี่เด้อออกหัวเช็ดขันเพิ่นบ่มาส่งเขาจะไปยากอีหยัง
เฮ็ดจังได
ข่อยเห็นไก่อยู่คู่นึงอยู่หั่นอยู่ในของข่อยขากันได้ตัว
อย่าเด้อ
ที่ว่างได้อ้าย
ถ้าคุณนายบ่อนุญาตนี่ หาเรื่องตาย
ข้อขาเลยติอ้าย
เอ้ยรวยซื้อแต่ว่าขี้ที่ปานหยังแน่นั่น บ่มาส่งเขาเฮาก็สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอู้ผ้าอู้
เอา
อู้ไผอู้มัน
นั่ง
มักมุมไหนนั่ง
ติงลิงละติงลิงติงลิงติงลิงละติงลิงติงลิง
มาส่งเขาเฮาก็บ่เฮ็ดตัว
ฮ้อนให้
ก็มีหัวใจ
แดด
ก็หอนตัวมาให้มานา
เอาติ๊บเขาติ๊บน้ำอยู่ไสล่ะบัดนี้เอาตั้งไว้เถียงหน้าพุ่นติ
เล่นไพ่
ยายเอาไปไว้เถียงหน้าแล้วแต่ว่ามาอื่นเพิ่นไปกินข้าว
อ๋อ
ไปล่ะ
นะ
เร็วใจเบิดว่ามันลื่นติ๊บเขาติ๊บน้ำ
ใส่นอกคนการคนงานเดี๋ยวนี้
แตกเซี่ยวเซี่ยว
ยูฮู
บ่ตายดอกเฮาพอดีบ่ตายบ่ตายได้กินเขาแล้ว
ลาเอ้ยลาเอ้ยคนงานคนการคนงานอยู่ใส่นออยู่ไห้อยู่หน้าทงใดเหลียวไปกับว่ามีหอดคนจากสีเข่ามันงามเข่ามันต้นใหญ่สะเด้ไล่เทพอย่างดีคันไส้เรียกจักสี่ละเข่ามันใบใหญ่กกใหญ่ห่วงกะใหญ่
นี่ล่ะ
กะใหญ่
ไอ้เสียง
เออ
ไอ้เสียง
เออ
ลา
ทางไหนเนาะบัดนี้อยู่ห่มไหนเนาะ
ผู้ใดผู้ใด
ไอ้เสียง
แม่ป้ามาส่งเข่าสะเด้อยู่สาย
อันว่าเป็นทั้งหัวดำคือมืออยู่ทั้งตีที่เอื้อยนี่ล่ะ
แม่ป้า
น่ะได้ลาน่ะเดอยู่แก่พุ่นอยู่แก่พุ่น
สวัสดีครับ
ลา
ครับ
เอ้ยเป็นอย่างคือตื่นเคลื่อนพงาพะเงิบแท้
แม่ป้า
เออ
ป้าเจ้าตีเนี่ย
เอา กระเจ้านั่นล่ะ
ยับมาใกล้ๆให้ถามจากค่ำเนื้อถอ
เอาเป็นหยังยามมาไก่ๆมือคือเหตุมือจากซี
ควัก
ควักที่นี่
ผู้ใส่บ่ได้เด้นี่
มึงเอ้ย ผู้น้อยผู้จ้อยปานนี้เฮ็ดไห้เฮ็ดหน้ามึงหิวข้าวหิวน้ำบ่นี่
หิวตัวเนาะ
ฮะ
หิว
เออหิว
ป้าดแม่ป้า เจ้าไปเฮ็ดหยังมาแตนตอดนาเจ้าเตี้ย
ว่าแม่นแตนตอดนากูสีนามาบักหามึง ลา มาจากคนสะเดคนการคนงานทำมีจากคนแม่ป้าเอาเข่ามาส่ง
แม่เจ้าถ้าได้เว้าให้ฟังเตี้ย
ห่วยอีแม่บอกว่ามีแต่คนการคนงานมาเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้าซื่อๆแต่ว่าบ่ระบุว่าคนงานมีแต่คนสะเด
แม่ป้า
แจม
ผมกับว่าท่านได้นับ ขอเวลานับหน่อยเด้อ
นับโหลดบักหลานับ
1 2 3 4คนแม่ป้า
ฮะ
มาสร้างว่าแต่สี่คนละว่าสั่น
อย่างคอยมักกระดันมุมใส่นี่โลด
บอกน้องบนดีๆนะถาม
นาทุ่งน้อยน้องแหง <laughs> ลา
ครับ
มาสี่คน
ครับ
เอาแม่ป้าคือเดี๋ยวไปเป็น5 6คนพูนว่าแม่ป้าตาไล่
ลืมบอกเบิร์ด
ฮะ
ลืมบอกเบิร์ด
ตี
สี่คนเคิง
สี่คนเคิงเอาอีกเคิงหนึ่งผู้ใด
จากมันสิเป็นผู้หญิงหรือมันสิเป็นทอม
โอ้ยอีน้อยๆใส่ชุดสีสุพูนั่น
โอ้ยอย่าว่าเด้อนั่นมันบ่น้อยเด้นั่นเปิดออกสำล้านมันพุ่นดิ
ตีโตมันตีละ
บ่
อีหยังกระสัน
มันเหม็น
กินเหม็นสำล้านมันก็มาบอกให้แม่ป้าฟัง
มันหิวเขาไปละเอ้ย
มันมาส่งเข่าตัวอ้าย
คนงานตักว่า4 5คน กับข่าวมือนี่ส่งเบิงคือจะเอามาหน่อยสันเดเบิงส่ง
เอามาหน่อยแล้วมันสิพ่อกันกินดิซ่าน่ะพี่
อุ้ย
หากว่า คือเปลี่ยนคนใหม่มาโอ้ยผู้บ่าวล้อรอ ลา
ครับ
เขาไปใส่
รอปฏิว่าต้องเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้าดอกไปอยู่กับแม่ป้าอยู่เทิงเงียนสับ
ก็บ่เห็นน้องสิละต้นเขาบังเลย
โอ้ยให้ไปนางอยู่ซื่อๆแม่ป้าสิหาเงินเลี้ยงเอาดอก
เดี๋ยวเด้อครับเด้อ ให้ใส่หนีเพิ่นเบิดก่อน
โอ้ให้ใส่หนีเบิดก่อน จักสิบอกจังไหนมาหลายผู้หลายคนมื้อนี้มาส่งเข่ากับน้องซะนี่ล่ะ
ได้หยังน้อครับกับเข่าดิน้อ
โอ้ได้หลายอย่าง
อุ้ยเห็นหน้าคนมาส่งเขาแล้วก็จะเป็นไปตัด
แต่ว่าขันแม่ป้ามาส่งนี่แม่ป้าเฮ็ดซุป
ซุปหยัง
ซุปหอมปี
ซุปหอมปีก็มี
เป็นแนวไหนล่ะ
โอ้ย เป็นไอ้มูกับสมาปึกก็มูแถะ
บักฉลาดไง มัน
เพิ่นว่าซุปหอมปี
มันซุปกินได้อยู่ติ
ได้
มันเป็นจังไงวะ
เจ้าก็แปลกลับเบิ่งติล่ะหอมปีกะ
นี่ปลอม
โอ้ย
ลา แม่ป้ามันเป็นคนของปลอมแม่ป้าก็เลยงมง่ายจังหน่อย
แต่ว่าเป็นยังไงบ่นะ
มาหลายผู้หลายคนใส่แม่ป้าถามผู้เดียวก็บ่ได้ต้องหูจักอันกับลูกสาวกับน้องสาวพี่
ปาด
คุยแต่กันอยู่หันละเวียกงานการสร้างเฮ็ดจักยาบ่เดี๋ยวนี้เลาะน้ำให้น้ำหน้าบ่
บ่
เอาจังซีว่าเป็นหยังดอกผ้ากันคุยกันกับคนงานก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ตองอู
อะไรล่ะ
กับเขากับน้ำมันบ่พ่อกันกินแม่นบ่
แม่น
พี่ตองอูแล้วก็ส่วนเอาไอ้ไปต่อยบกฮงอยู่ทั้งโพ้นทั้งไก่ๆอยู่นี่มันบ่มีดอกก็เจ้าต่อยกินหมดแล้ว
ส่วนกันแปดต้อยบักฮุงมาหาฝานหาต่ำเนาะพ่อบักฮุงสุกกับมาฝานใส่ถาดกินกับข้าวกระแซบ
แมน แมนจ้ะเอ้ย แมนจ้ะ ไปน้องกสิไปคือกัน น้องชุดนี้กสิไปเอ้ยกสิไป
ไปตัว
เอ้ยกสิไปน้ำกันติ
ไปลาไปต้นบักฮุงอยู่ใสก่อบัก
เอา แล้วผู้ใดสิเบิ้งสนะ
หัวหน้าครับ
อีหลาเด้
เอาอัน ให้อีนั่นมันจัดพักข่าวอีสุดท้ายมูหัน
พี่เอาข้าวเบิ้งก็ได้ดอก
บักลาอยู่นี่
เออ
เอา
พักกันเบิ้งเดี๋ยวเสียให้คนการคนงานพาไปเบิ้งสวนซะดิไปหาเก็บบักฮ
โอสิไปหาแนวกินมาเพิ่มเติมติยายโอ
งไปเบิ้ง้ผักพร้อม
ปะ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 
ครับ
ไปลาไปพักกันไปเบิ้ง
อาจารย์นำข้าว
ไปเอา
ใดอยุใส
สิทาอยู่พี่
ไม่สาวเด้อเอ้ยเด้อ
ซุปปลูกไว้ใส
เด้ออย่าไปโดนได้ใหญ่เด้อ
ไปเอาไม่สาวเด้อเจ้าเด้อ
ไปเบิดนี่ละ
อย่าลืมไม่สาวกระต้าไปพร้อม
ไปตรวจการตรวจงาน
จ้
อ่ะ
เวลา
า
มานี่มานี่มานี่เอ็มสั่ง
ไปครับพ่อเอากระตาไปน้ำ
จ้า
อีหล่า
พ่อไข่มดแดง
อย่างเอโบลา
มีแนวอย่างแนวกินให้เขายอมเอาเด้อ
ครับ
เอาคือยอมใหญ่เฮ็ดมาหลายอยู่
เอาก็ยอมมันตัวอีแมวบอกว่าให้เขาประหยัดเขามาเป็นคนอาศัยเอ้ยก็สิไปเบิ่งบาคอนไปเอาบักฮวงสุกขันมันเฮ็ดเวียกบ่ดีเอ้ยสิเอาบักฮวงสุกดึกใส่หน้าผากมันอย่าไปซองเบิ่งฟังทั้งพุ่นกันเด้อล่ะเด้อ
จ้าอย่าไปโดนเด้อ
คุณนายครับ
จ้า
เชิญตรวจการตรวจงานตามอัธยาศัยถ้าเมื่อใดมาถือใจกระสร้างได้เด้อครับเด้อ
จ้า
สวัสดีครับคุณหนูครับ
อุ้ย บ่ต้องหวัดดีดอกค่ะ
โอ้
อุ้ย
ก็ธรรมดาละครับผมเป็นคนงาน
บอลา
เป็นลูกน้อง เห็นเจ้านายมากก็ต้องทำความเคารพก็เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับผมครับ
บอสำหรับอำค่าบ่ต้องหวัดดีบ่ต้องหวัดดีก็ได้
มันอย่างนอกครับอย่างนอกเป็นตะนักครับกับเขา
เอากับข้าวหลายอย่างอยู่อ้ายจ้า
ได้ยังมากินเนาะครับมื้อนี้เนาะ
หลายอย่างอยู่ย่านอ้ายบ่อิ่มเนาะเอามาหลายขึ้นอย่างนี้เป็นเมียสิหามจังได๋ก็สร้างที่อำค่าลากเฮ็ดเอง
โอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ยอย่าขอบคุณดูหลายอุ้ย
<laughs> เอ้า
ก็ธรรมดา
มาหลายผู้หลายคนในสิเมื่อยบ่ครับ
กับบ่เมื่อยหรอกบ่เมื่อยดอก
อัน บ่เลี้ยงน้ำตัวล่าลิดอยู่บ่มีได้ครับอยู่นี่มีแต่น้ำฝน เอาสิซะครับคุณนาย
จ้าจังใด
อันถ้าพากันเศร้าเมื่อยแล้วผมเนี่ยคิดว่า อยากให้คุณนายนี่ฝ้าวส่งเข่าผมเอาไว้นี่ละผมก็ต้องสิหากินผมว่าฝ้าวพากันกลับบ้านไปซะครับ
โอ้ยอย่าว่าจังสันดอก มาส่งเขา ความในใจของอำค่าได้ยินข่าวว่า มาเหตุงานคือจังความคิดของอำค่าไว้ก็ว่าอยากคุยอยากเว้านำสันเด
โอ้ย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่